Golf Focus Exclusive Interview ในวันนี้ เราก็ได้มีโอกาสมาเยือนโรงเรียนสอนกอล์ฟแห่งหนึ่งในลพบุรี ซึ่งที่นี่เป็นจุดที่ไว้พัฒนานักกอล์ฟสมัครเล่นไปสู่มืออาชีพในอนาคต และยิ่งไปกว่านั้นเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากผู้ก่อตั้งโรงเรียนสอนกอล์ฟแห่งนี้ มาพูดคุยกับเราในรายการครับ โปรท่านนั้นก็คือโปรช้างธงชัยใจดีครับ สวัสดีครับโปรช้าง
สวัสดีครับผู้ชายครับ
สวัสดีครับทีนี้ลองเล่าเรื่องราว
ครับ
story นะครับของโรงเรียนสอนกอล์ฟที่นี่นิดหนึ่งให้ผู้ชมทางบ้านฟัง
จริงๆแล้วมันยังไม่เป็นโรงเรียนสอนกอล์ฟตั้งแต่เริ่มแรกทีเดียวเพราะว่าปกติแล้วเราเริ่มสร้างสถานที่แห่งนี้มาจากการเป็นโครงการ แล้วเราก็มาเป็นมูลนิธิแล้วเราก็มาเป็นโรงเรียนสอนกอล์ฟ
ครับ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนสอนกอล์ฟกับมูลนิธิเนี่ยโรงเรียนสอนกอล์ฟนี่เกิดก่อนมูลนิธิเพราะฉะนั้นเราเริ่มจากทีเดียวเลยเริ่มมาจากโครงการปั้นดินให้เป็นดาวเริ่มจากแรกเลยเมื่อสักเกือบ20
อืม
ปีที่แล้ว
ครับ
เริ่มจากสถานที่แห่งนี้มาจากสนามไดรฟ์ก่อน ตัวอาคารยังไม่มีครับ
อืม
พอเราเริ่มไป on tour เนี่ยสัก ปี 2001 ผมเริ่มชนะปีแรกในการเป็นนักกอล์ฟอาชีพ
อืม
ผมก็เริ่มสร้างอาคารมูลนิธิเราเริ่มมาได้สักประมาณ7 ปีที่ผ่านมานี่เอง
อืม
นะครับเริ่มเป็นมูลนิธิก็สนับสนุนเด็กๆและโครงการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ
ครับ
สาธารณประโยชน์
ครับ
ก็เป็นมูลนิธิธงชัยใจดีก็หลังจากนั้นเราก็ สร้างโรงเรียน
ครับ
เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน ทางเลือก
อืม
ขึ้นกับกระทรวงศึกษาธิการ เรามีในโรงเรียนเราก็ชื่อโรงเรียน ธงชัยใจดีไตรวิทยาศึกษา
อืม
เรามีโรงเรียนในระบบก็มีเริ่มจากสามัญ มี2ภาษาและภาคอินเตอร์ นะครับจุดเด่นของโรงเรียนของเราก็คือเน้นเรื่องของกีฬาโดยเฉพาะเรื่องของกีฬากอล์ฟ
ครับ
นะครับก็เลยมีเด็กที่อยู่ในโรงเรียนประมาณ300กว่าคนกินนอนอยู่ที่นี่โรงเรียนในสถานที่อย่างนี้เรายังมีเรื่องของ ที่พักให้กับนักเรียนด้วย
พูดง่ายๆคือ
ครับ
all in one เลยคือที่นี่เนี่ยคือมีครบเลยสำหรับที่ถ้าใครอยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองเนี่ยไปสู่มืออาชีพเนี่ย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ โรงเรียนธงชัยใจดีไตรวิทยาศึกษาเนี่ยก็เริ่มมาได้เกือบเป็นปีที่3แล้ว
ครับ
นะครับ
คือไม่ใช่กอล์ฟอย่างเดียวคือที่นี่เนี่ยคือมันต้องเรียนควบคู่ไปด้วย
ครับ เรียนหนังสือด้วย ควบคู่ไปด้วยครับครับผม
ถูกไหมครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมก็เน้นเรื่องตรงนี้ตลอดคือว่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราจะไปเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรื่องของการศึกษาก็อย่าทิ้งมัน
ใช่ครับเพราะนั้น
นะครับเราก็ต้องไปด้วยกัน
สิ่งที่ผมมองสำคัญคือเด็กต้องมีเราจะเป็นนักกอล์ฟที่โกอินเตอร์เนี่ยไปเล่นในระดับ ต่างประเทศเนี่ย หนึ่งเราต้องมีภาษา อย่างน้อยภาษาเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ย ได้สื่อสารได้ในการเดินทางคือเราก็มีแรงบันดาลใจคือ ถ่ายทอดให้กับเขาให้เขาเนี่ยไปทำในสิ่งที่เขารักแล้วก็เขาต้องการที่จะเป็นในอนาคต
อ่า ครับ
มันไม่แน่ครับตรงนี้อาจจะไป เป็นนักกอล์ฟระดับโลกก็ได้ในอนาคตนะครับมันก็ต้องอย่างที่บอกเลยว่ามันต้องมาจากการเริ่มต้น
อืม ครับ
และการให้แล้วก็การได้รับไปแล้วเนี่ยเขาจะไป ทำได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่อนาคตเขาละนะครับ
อ่าครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของตัวโปรช้างเองบ้างนะครับ
ใช่ครับ ครับ
คือแน่นอนเนี่ยโปรช้างเนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เผชิญหน้ากับเรื่องของโควิด
ใช่ครับ
ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตารางการเดินทางก็อาจจะมีปัญหา
ใช่ครับ
แต่โปรช้างเนี่ยนะครับคือนักกอล์ฟไทยคนแรกนะครับที่ qualify เข้าไปเล่นที่ Champions Tour หรือ Senior Tour ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ทีนี้ลองพูดถึงเรื่องของฤดูกาลแรกนิดหนึ่งครับว่าพอมันมีโควิดแล้วเดินทางยังไงการแข่งขันแล้วก็ให้คะแนนตัวเองแค่ไหน
ย้อนไปตั้งแต่เรา qualify ปี 2019 นะครับเพื่อเล่นปี
ครับ
2020 ถือว่าปีนั้นเป็นปีที่เราตั้งใจว่าถ้าไม่เกิดปัญหาสถานการณ์โควิด เราคิดว่าเราน่าจะเล่นทั้งปีได้เต็มที่ปรากฏว่าเราเล่นไป2แมตช์แล้วพอดีโควิดเข้ามาพอดี
อืม
ทำให้ทุกอย่างต้อง cancel หมด
อืม
หลังจากนั้นก็เรื่องโควิดเนี่ยมันก็เริ่มเบาบางลงเรื่องดีขึ้นเขาก็เลยเปิดให้นักกอล์ฟเขาเล่นเนื่องจากที่เราไปอยู่ที่กลับมาอยู่เมืองไทยใน6เดือนแล้ว
ครับ อืม
กลับไปเล่นไม่ได้เนื่องจากเราไม่มีวัคซีนซึ่งเขากำหนดว่าถ้าเราจะเข้าไปในทัวร์เนี่ยเราต้องหนึ่งเราต้องมีวัคซีน
ครับ
ที่ฉีดแล้วแล้วเข้าไปเล่นต่อแต่นี่เราไม่มีเลย
อืม
และเราก็ไม่มีความปลอดภัยที่เราจะไปแล้วก็
ครับ
จนเราได้ฉีดวัคซีน2เข็มนะครับช่วงนั้นก็เกือบครึ่งปีแล้ว
ใช่ครับ
ช่วงเดือนเมษาผมก็เข้าไปเล่นแมตช์แรกแต่เป็นแมตช์สุดท้าย ของทัวร์ที่เขามีการ re-rank
อืม
ทำให้ ranking เราเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษา tour card ณตอนนั้นได้
เข้าใจ
โชคดีที่ว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะได้เล่นตรงนี้ว่า เราได้ qualify จากปี 2020 ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปเล่น
อืม
Monday Qualify ซึ่งเอา4
ครับ
spot
อืม
แต่ละ week แต่ละอาทิตย์
แต่ละวีคใช่ใช่
สรุปแล้ว จนจบ season น่ะ ผมต้องไป qualify ทั้งหมดประมาณ8ทัวร์นาเมนต์
อืม
เพื่อให้เขาเล่นทุกอาทิตย์
อาทิตย์เข้าใจ
นะครับแต่ละก็ได้เล่น8ทัวร์นาเมนต์ qualify แล้วเข้ารอบ7ทัวร์นาเมนต์
ครับ
แพ้เพย์ออฟ1ทัวร์นาเมนต์
นี่พูดเหมือนง่ายเลยนะครับคือต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ครับคือการ
ครับ
qualify เข้ากับ Champions Tour Senior Tour เนี่ยนะครับยากมากเพราะอะไรครับคือนักกอล์ฟในตำนานทั้งนั้นบางคนก็เล่นมาจาก
ครับ
PGA บางคนก็ไปลองแล้วมันก็มีหลาย stage นะครับแต่เอาแค่กี่คนครับ5คน5 คนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ ถูกต้องครับ ต้องยอมรับว่า ปีนี้นะครับปี 2022 เนี่ยเป็นปีอะไรที่ เราตั้งใจนะครับอยากจะรักษา แชมเปี้ยนทัวร์ให้ได้ tour card โดยไม่ต้องไป qualify ในปี
นะครับ เข้าใจ
2023 นะครับก็หลักละแล้วคือเราได้เล่นแล้วปีนี้
อืม
ก็มี European Tour ที่เราจะต้องพยายามจะรักษา tour card ได้
ครับ
ในปีต่อไปเพราะว่า tour card ผมจะหมดในปีนี้
อืม
เป็นปีสุดท้าย
ครับ
นะครับก็ตั้งใจว่าจะเริ่มจากการเล่น European Tour
อืม
ก่อนที่เข้าอเมริกา
ครับ
คือ3แมตช์ที่เราจะเล่นนี่ก็คืออาบูดาบีดูไบดูไบเนี่ยเราจะเป็น waiting list อยู่
อืม
ลำดับที่ประมาณที่8แต่ดูไบอีกแมตช์หนึ่งแมตช์2ล้านเหรียญเหมือนกันก่อนที่จะเข้าอเมริกาก็อันนี้คิดว่าได้เล่นแน่ๆครับก็คงจะไปเล่น3แมตช์นี้ก่อนแต่ที่เหลือก็คงจะเข้าที่อเมริกา แล้วยัง plan ว่าถ้าอเมริกาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแมตช์ที่ใหญ่ๆที่เราสามารถที่กลับไปเล่นในยุโรปได้อีกเนี่ยเราก็อยากจะไปก็คงจะไม่มีอะไรมากครับทำร่างกายลำดับแรก
อืม
อันที่2คือเกมตอนนี้ผมคิดว่าผมดีเกมการพัตต์ดีขึ้น ส่วนการตีเหล็กนั้นไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าการได้นี่ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างดีมากครับ
ทีนี้ เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวให้โปรช้างนะครับฝากถึงคุณผู้ชม ทางบ้านนิดนึงนะฮะให้ร่วมเชียร์นะครับเอาใจนักกอล์ฟไทยหน่อยครับ
ครับก็ปี 2022 เนี่ยหรือ 2565 นะครับ ผมก็จะมีเล่นอยู่ 2 ทัวร์หลักด้วยกันก็คือจะเป็น European Tour แล้วก็เป็น USPGA Champion Tour ครับ ก็ถือว่าเป็นทัวร์หลักที่ผมมีโอกาสที่จะได้เล่นในปีนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามผลงานแล้วก็พยายามจะสร้างผลงานดีๆกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับก็ตั้งเป้านะครับอยากจะชนะในแชมเปี้ยนทัวร์มากที่สุดในปีนี้ครับผมเองแล้วก็ อยากจะทำให้ดีที่สุดครับเพื่อแฟนๆชาวไทยจะได้มีนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ นะครับในการแข่งขันนะครับมาสู่ประเทศไทยครับขอบคุณครับ
ครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณโปรช้างนะครับสำหรับเวลานะฮะที่
ครับ ยินดีครับ
สละมาพูดคุยกับเราในรายการ Golf Focus Exclusive Interview ในวันนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
แต่ทีนี้นะครับหากนักกอล์ฟสมัครเล่นท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเยือนที่โรงเรียนสอนกอล์ฟแห่งนี้นะครับที่ปั้นดินให้เป็นดาวนะครับข้อมูลนะครับอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ